สำหรับหลายท่านก็คงเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วในโลกโซเชียล ที่มีชายหนุ่มรูปหล่อกล้ามใหญ่ ใส่เครื่องประดับทองเต็มตัวชนิดที่เรียกว่าเวอร์วังอลังการเลยทีเดียว
Wow!
วันนี้ฝันดีตีหวย จะมาเล่าประวัติของชายคนดังกล่าวให้ทุกท่านได้รับชมกัน ชายคนนี้เป็นชาวเวียดนาม ชื่อมิสเตอร์ฟุก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสี่ยฟุก เสี่ยฟุกนั้นเล่ากันว่า เขาร่ำรวยมาจากการเปิดร้านคาราโอเกะ ร้านคาราโอเกะที่เขาเปิดนั้นก็มีอยู่หลายสาขา และสามารถทำเงินให้เขาเป็นจำนวนมาก มากซะจนเขาไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนั่นเอง โดยนิสัยส่วนตัวของเสี่ยฟุกนั้น เป็นคนอวดร่ำอวดรวยอยู่แล้ว เขาจึงได้สั่งให้ช่างทำทองแบบพิเศษ ให้เขาเอามาใส่เพื่ออวดชาวบ้านชาวช่องไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอขนาดเท่าโซ่ จี้ทองขนาดเท่าฝ่ามือ เอาทองนั้นไปแต่งรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชอบอีกอย่างหนึ่ง เสี่ยฟุกนั้นชอบอวดร่ำอวดรวย ถ่ายรูปโชว์ลงโซเชียลอยู่เป็นประจำ วันดีคืนดี เขาก็จะใส่ทองเต็มตัว เดินมาโชว์ชาวบ้านให้อิจฉาเล่น แต่แล้วในไม่นานความจริงก็ปรากฏ เมื่อเดือนเมษายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง เสี่ยฟุกก็ถูกจับในข้อหา มั่วสุมขายยาเสพติด โดยเขาใช้ร้านคาราโอเกะที่เขาเปิดนั้น เป็นแหล่งมั่วสุมค้ายาเสพติด หลังจากโดนจับ ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่นั้น เสี่ยฟุกก็โดนยึดทรัพย์ไปจนหมดสิ้น ทรัพย์สินก็โดนยึดเข้ารัฐไปหมด ไม่เหลือแม้แต่ทองสักสลึงเดียว เสี่ยฟุกยังถูกสั่งจำคุกถึงสิบปี กว่าจะหลุดออกมาได้ก็คงแก่ไปแล้วเลยทีเดียว นี่จึงเป็นการสิ้นสุดตำนาน ตู้ทองเคลื่อนที่ เสี่ยฟุกคนดังในโลกโซเชียลไปตลอดกาล ดังนั้นทุกท่านจงจำไว้ ค้าขายยาเสพติดนั้นรวยแป๊บเดียว หลังจากนั้นก็จนตลอดชีวิตจำไว้